ครับ มายืนชมบรรยากาศที่สวนสมุยจุดชมมุมมุมสูงมาสเกต นะโอ้โหเต็มไปนู่นเลย เต็มไปนู่นแล้วก็เต็มเต็มแนวตรงแนวแนวตั้งมานู่นเลยโอ้แต่ต้นไม้ลงมาบ้างนะโอ้โหโล่งไปเยอะเลยโอ้โหโล่งสวยนะเราไปชมดูบรรยากาศข้างบนนะสวยมากเห็นภูเขาสวยๆเราไปชมฟาร์มชมมาดูนี่มาดูให้ดูมาดูด้วยนี่เตรียมเจ้าเคียวมาแล้วเนี่ยเจ้าเคียวมาแล้วนี่โน่น โน่นล้มลงมาโน่นเนี่ยหักลงมาเองเนี่ยโอ้หาต้นหักลงมาเองเลยได้เวลาได้เวลาไป ได้เวลากินแล้วครับได้เวลากินแล้วของอร่อยแล้วนะเนี่ยเนี่ยเกี่ยวเกี่ยวหญ้าไปเกี่ยวหญ้าไปก่อนเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่นี่ นี่นี่เกี่ยวหญ้าไปชม นี่นี่ จะไปดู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  นี่ได้เวลากินลูกใหญ่ๆเลยโอ้โหกล้วยหอมกล้วยกล้วยหอมทองครับ กล้วยหอมทองสวยๆเลย นี่ครับนี่มันจะมันจะหักลงมาเองครับ มันหักลงมาเองนี่นี่ หักลงมาเองเลยโอ้เยี่ยมเจ๋งมาก เนี่ยเนี่ย โอ้โหมาเที่ยวชมนะ มาเที่ยวพักผ่อนกลางเต็นท์ในสวนได้กินกล้วยหอมกล้วยหอมนะแต่ต้องบ่มนะบ่มหลายวันเหมือนกันนะสองสามวันแล้วมาอยู่ได้กินแน่เลยนะนะ นะมาอยู่สักอาทิตย์ก็ได้โอ้โหแจ๋วเลยนะนะกางเต็นท์พักผ่อนในสวนสักอาทิตย์เนี่ยได้กินกล้วยหอมทองอร่อยอร่อยเนี่ยถ้าสุกๆเนี้ยนะสุกแน่แน่เลยนะนะเดี๋ยว เดี๋ยวโอ้เนี่ยเอาตัดตัดกิ่ง ตัดตัดตัดใบมันออก เออเอาตัดตัดสวยๆเลยตัดสวยๆนี่ นี่ นี่นี่นี่ โอ้โหเนี่ย เนี่ยสวยๆเลยเนี่ยนี่ เนี่ย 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 โอ้โห นี่ นี่ให้ชมสวยๆเนี่ยนี่สดสดจากต้นเลยครับเนี่ย สดจากต้นเลยนะเนี่ย นี่โอ้โหเนี่ย สดสดจากต้นเลยเนี่ยเนี่ยโอ้ สดสดจากต้นเลยครับเนี่ยเนี่ย โอ้โหเอาโชว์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 หน่อยโชว์โชว์ความงามหน่อยโชว์ความงามจากต้นหน่อย นี่โอ้ติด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  ติดเนี่ยนี่ต้องตัดตรงนี้ก็ตัดตรงนี้นี่ตัดตรงนี้ นี่นี่โอ้โห ชมความงามจากต้นเลยเนี่ยโอ้โหมาดู ดูนี่เดี๋ยวมาดูนี่ อืมสวยๆนะครับลูกใหญ่ๆนะครับเนี่ยลูกใหญ่ๆนะครับโอ้โหสุดยอด นี่ครับ ลูกใหญ่ๆเลย สุดยอดเลยนะนี่ นี่ครับนะ นะ มากินกล้วยหอมทองอร่อยอร่อยอร่อยที่ kohsamui นี่นี่ นี่ครับบรรยากาศนี่ โอ้โหนี่เนี่ยนี่ทิ้งทิ้งเจ้าเคียวไว้ก่อนนี่เอานี่มาชมกันมาช่วยให้ชมกันก่อน ให้ชมให้ชมสวยๆก่อนนี่ นี่ไง โอ้นี่ครับลูก สวยๆเลยนี่ สวยๆเลยครับเนี่ยนี่ นี่ครับนี่ นี่ครับนี่สวยๆนี่โอ้กล้วยหอมทองสวยๆ โอ้โหเจ๋งมากเลยโอ้น้ำเนี่ยเนี่ยเนี่ย น้ำยางหยดเลยนะ นะสดๆเลยนะ สุดยอดมากนะ นะไม่ได้ชมมาพักผ่อนนะ นะได้กินกล้วยกล้วยหอมกล้วยหอมทองอร่อยๆนะโอ้บรรยากาศเนี่ยลูกใหญ่ๆเลยครับนะ ลูกใหญ่ๆเลยโอ้ นะเยี่ยมมากเลยนะแล้วก็ตัดต้นมันตัดตัดแต่งต้นมันไปหน่อยออกไปหน่อยแล้วต้นนี้ก็ขึ้นได้อีกเดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้กินอีกนะนะมันแตกขึ้นมาเลยโอ้แจ๋วมากสุดยอดนะที่ติดตลอดเลยครับนะบรรยากาศนะ บรรยากาศดีมากสุดยอด โอ้แจ๋วมากเลย นี่ครับนี่ โอ้กล้วยหอมทองสวยๆเลยนี่ครับเนี่ย เนี่ย เนี่ย บรรยากาศดีมากเนี่ย สุดยอดโอ้โหเยี่ยม เนี่ย เนี่ยโอ้สวย สวย เครือสวยๆเลยนะ เครือสวยๆเลยนะ เยี่ยมมากนะ เนี่ย นะลูกใหญ่ๆนะ นะเยี่ยมมากนะ นะสุดยอดนะ อยากให้บ้านมาเที่ยวชมมาพักผ่อนนะ พักผ่อนกางเต็นท์พักผ่อนที่ในสวนที่ kohsamui นะ นะสวนสมุยจุดจูนสูงวัดตะเกียบนะได้กินเผลอๆได้กินกล้วยหอมทองอร่อยๆนะ ผลไม้เยอะครับนะในสวนนะนะ ผลไม้ไปไปหาผลไม้มารับประทานได้โอ้นะนะนะแต่ช่วงนี้ผลไม้จะน้อยนะมีกล้วยมีพวกกล้วยมีพวกกล้วยมีนะกล้วยอยู่ตรงนั้นเยอะมีมีหลายหลายเครือเหมือนกันนะ นะ นะ ผลไม้ก็มีพุทรามีอะไรนะมีพุทราอยู่ตรงนั้นนะมะขามก็มีมะขามมะขามมีนะ นะ มะขามมีมีมีฝักมะขามนะเดี๋ยวพาพาชมมะขามโอ้มะขามมะขามกำลังกำลังเป็นเต็มเลยเดี๋ยวจะพาเดินเดินไปชมมะขามนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินเดินไปชมมะขามตรงโน้นเนี่ยมะขาม ไปชมมะขาม ไปชมมะขาม งั้นพูดถึงมะขามก็อยากจะดูให้ดูมะขามโอ้โหนี่ครับบรรยากาศสวยมากครับนะ บรรยากาศดีมากพุทราก็เด็ดกินทุกวันเลยครับนะพุทรา นะก่อนไปทำงานไปไปเด็ดพุทราวันละสองสามลูกนะโอ้อร่อยเลยนะ นะตอนนี้กินอร่อยกรอบมากเลยนะ นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูมะขามก่อน เดี๋ยวดูมะขามอร่อยอร่อยเนี่ย นะบรรยากาศสวยมากนี่บรรยากาศเนี่ยดู นะเดี๋ยวตัดมุมสูงสวยๆ นะมากางเต็นท์พักผ่อนในสวนแล้วก็แวบเลย นี่ครับ นี่นี่ไปไปดูดูมะขามก่อนดูมะขามก่อน นะ ดูว่ามีถึงมือไหม ดูว่ามีมีขวักถึงมือไหม เยอะครับมะขามนะ ยังไม่ได้เก็บนะยังไม่ได้มาเก็บครับ นะ เดี๋ยวมาสุกแล้วทำไปทำมะขามเปียกก็ได้ครับไม่เป็นไรนะมะขาม นะ นะ นี่ครับ โอ้มะขามฝักมะขามเต็มเลย นี่ครับ มาก็ได้กินมะขามแล้วครับนะ นี่ไง นี่ไง เต็มเลยครับมะขามเนี่ย นั่นอ้อยเต็มเลย นะ เหมือนมันฝักไปเต็มเลยนะ นะชมมาดู นะ นะ ไม่ได้เอาไม่ได้เอาเจ้าเขียวมาด้วยนะ นะ เด็ดนะ เนี่ยกระโดดกระโดดเอา ฝักไม่ค่อยใหญ่ได้หรอกครับตรงนี้ อยู่ใกล้ๆนะ นี่ครับ ใช้มือจับเอานะ นี่ครับ นี่ครับฝักสวยๆนี่ โอ้เนี่ย เนี่ย โอ้เนี่ย ใช้มือใช้มือใช้มือจับเอา นี่ครับใช้เหนียวนะ เนี่ย เนี่ย เด็ดได้เลยนะนี่ ใช้เหนียวก็ได้ครับนี่ โอ้เนี่ย เนี่ย โอ้ความมะขามมันจะแข็งนะ นะนี่ครับ เนี่ย เนี่ย โอ้ได้กินมะขามเลยเนี่ยอร่อยอร่อยนะ บรรยากาศดีมากครับนะยังไงก็มาเที่ยวชมมาพักผ่อนได้ลุกขึ้นไปเที่ยวบนโน้นก็ได้นะ แต่งสวนไปเรื่อยๆครับนะ นะแต่งสวนไปเรื่อยๆนะ เอาต้นไม้ที่ที่ไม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 ่สำคัญออกบ้างเลยพวกต้นสตอพวกอะไรไว้เนี่ยนะ สวยๆนะต้นมะพร้าวนะไปชมวิวสวยๆนะวิวต้นมะพร้าววิวต้นสตอสวยๆ บนโน้นเลยโอ้โหเยี่ยมเลย นะ ชมชมทะเลได้ทางโน้นได้ชมทะเลได้เลย นะ บรรยากาศดีมากสุดยอดวันนี้แดดแดดดีมากๆครับ แดดออกสว่างสดใสเลยนะ ก้อนเมฆสวยๆเลยโอ้โหไม่ได้ชมดูเลยโอ้บรรยากาศเนี่ยก้อนเมฆสวยๆเนี่ย เนี่ยชมบรรยากาศวิวสวยๆเนี่ยยืนยืนตรงนี้ ยืนตรงนี้เป็นเป็นเนินเนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้ดูชมชม ชมวิวสวยๆเลยวิวเห็นเห็นภูเขาเลยนะเนี่ย เนี่ย โอ้บรรยากาศดีมาก สุดยอดนะอ่ะมาเที่ยวชมมาพักผ่อนได้นะ โอ้พักผ่อนเลยกางเต็นท์เนี่ยนะตรงนี้ได้ได้หมดเลยเอารถรถเข้ามาก็ได้นะ กางเต็นท์พักผ่อนมีมะขามมีอะไร กินน้ำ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 พริกน้ำอ่าน้ำปลาหวานมะขามนะโอ้อร่อยเลยนะ นะเยี่ยมมากเลยสุดยอด นะเออนะ อ่ะสุดยอดนะโอเคนะ เยี่ยมมากนะสุดยอดอ่ะอย่างไรก็แวะมาเที่ยวชมมาเที่ยวพักผ่อนในสวนที่ kohsamui ครับนะ อ่ะไปเที่ยวในสวนกันไปแล้วก็ไปไปเที่ยวพักผ่อนที่รอบเกาะได้โอ้สนุกเลยบรรยากาศมากๆดีมากๆประหยัดค่าใช้จ่ายครับโอ้เยี่ยมมากเลยครับอ่า โอ้เยี่ยมสวย โอเคนะ สุดยอด